คำคมให้กำลังใจ แคปชั่นสร้างกำลังใจให้ตัวเอง ล้มเหลวแค่ประสบการณ์ชีวิต อย่าไปคิดอะไรมาก จงก้าวไปข้างหน้า ถึงจะช้า แต่ก็ยังดีกว่าถอยหลัง ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีความหวังเสมอ ตะโกนให้สุดเสียง ร้องไห้ให้พอ แต่อย่ายอมแพ้ ท้องฟ้าสดใสเสมอ หากเรามองมันด้วยใจ ไม่มีใครดับฝันเราได้ ตราบใดที่เรายังให้โอกาสตัวเอง ไม่ว่าจะยังไงก็ยังมีวันพรุ่งนี้ให้แก้ตัวเสมอ วินาทีที่เข้มแข็งที่สุดไม่ใช่วินาทีแห่งชัยชนะ แต่เป็นวินาทีที่ไม่ยอมแพ้ การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสุขทำให้เรามีรอยยิ้ม ความทุกข์ที่เราผ่านได้ก็เช่นกัน
สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ และเพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เราพยายามมากแค่ไหน มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่รู้ ไม่มีความสำเร็จใดสร้างเสร็จได้ภายในวันเดียว การได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ทุกการเปลี่ยนแปลงแฝงไปด้วยบทเรียนราคาแพงเสมอ ต้นไม้ที่สวยงามไม่มีทางโตได้ในวันเดียว ของขวัญที่ดีที่สุด คือการได้เห็นตัวเองมีความสุข ชีวิตจะเป็นอย่างไร มันก็อยู่ที่เราเลือกจะมอง ทุกๆเช้าวันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นอีกครั้ง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย จงเรียนรู้ที่จะพัก แต่อย่าล้มเลิก จะสุขหรือจะทุกข์อยู่ที่เราเลือกและตัดสินมัน ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ให้อดีตทำให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่ทุกข์ใจกว่าเดิม สิ่งที่กำลังจะมาถึงย่อมดีกว่าที่สิ่งผ่านไปแล้วแน่นอน เลือกมองแต่สิ่งดีๆ แล้วชีวิตจะแฮปปี้ ชีวิตไม่มีอะไรมาก แค่อย่าทำให้มันยากก็พอ อย่าไปเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมา แต่จงมีความสุขกับเวลาที่เหลือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ ก็แค่ล้มเลิกในวันนี้ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่ไปต่อ ชีวิตเราคงต้องเดินหน้า เพราะขนาดเวลายังเดินเลย ไม่มีใครยืนข้างเรา นอกจากเงาของเราเอง
ขอบคุณทุกการไลค์และการกด subscribe สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ